คะมีโพสต์ของคุณชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ค่ะ พูดเรื่องนี้เลย
อืม
นะคะ ก็บอกว่าแผนสมรู้ร่วมคิดของฮุนเซน ประชาชนคนไทยลองตรองดูว่ามันมีอะไรทะแม่งทะแม่ง ภายใต้การเปิดศึกระหว่างตระกูลฮุนกับตระกูลชินวัตรเคยมาเยี่ยมกันตอนป่วยถึงชั้น 14 ใส่ปลอกคอห้อยแขนร่วมเฟรมถ่ายรูปไฉนมาแฉกันว่าแกล้งป่วยล่ะเพื่อนฮุน และก็คำถามคืออะไรเป็นผลประโยชน์ที่ขัดกันในทฤษฎีแผนสมรู้ร่วมคิดของผม คุณชูวิทย์บอกว่าทักษิณต้องการทำ Entertainment Complex พรรคเพื่อไทยเดินหน้าพาเหรดโปรโมทว่าดีต่อประเทศไทยเหลือหลายสารพันอย่าง ทั้งต่อยอดเพิ่มรายได้มากมายให้ประเทศ สร้างงานให้ประชาชน เสมือนหนึ่งยาวิเศษที่จะอัดฉีดพลิกประเทศไทยให้กลับมาเฟื่องฟูสว่างไสวสถาพร ลิ้วล้อพูดเป็นเน็ตค้างจอไม่มีแตกแถว แนวเดียวกันหมด ถูกครับท่านดีครับผมเหมาะสมครับนาย แต่แท้จริงแล้วหาก Entertainment Complex เกิดขึ้นในไทย ประเทศที่เสียหายมากที่สุดจะเป็นใครอื่นไม่ได้นอกเสียจากเขมรของตระกูลฮุน ประเทศเพื่อนบ้านที่มีสารพัดคาสิโนเต็มทุกหัวถนนทุกหัวเมือง ตั้งแต่ปอยเปตไปยันสีหนุวิลความเสียหายชนิดล้มละลายของบรรดาบ่อนการพนันทั้ง on-site ออนไลน์ต่างๆ รอบชายแดน เป็นโดมิโนไปถึงบ่อนในเมือง กระทบต่อตระกูลฮุนอย่างจังเบอร์ แล้วแปลกแต่จริง จู่ๆ เกิดพรรคที่มีคุณธรรมผุดขึ้นมากระทันหัน ต่อต้าน Entertainment Complex แบบหัวชนกำแพง คือพรรคภูมิใจไทย ออกอาการไม่เห็นด้วยตั้งแต่ไก่โห่จะแค้นเก่าแค้นใหม่ไม่รู้ แต่คนรู้ว่านี่คือปฐมเหตุของการขัดแข้งขัดขากันเอง แลกดิลหัวสวไม่สุด ขอกันดีๆไม่ให้ เพราะต่างคนต่างไม่ไว้ใจกัน ต้องเล่นเกมหักด้ามพร้าด้วยเข่า ถูกถีบไปเป็นฝ่ายค้านสารแค้นเก่า มันจบแล้วครับเน ฝ่ายฮุนเซนก็เปิดคลิปเสียงนายกน้อย ล่อเป้า และตามแฉชนิดผีไม่เผาขี้เถ้าไม่เหยียบ ตอกย้ำซ้ำอีกว่าประเทศไทยจะมีนายกคนใหม่ใน 3 เดือน พร้อมเอ่ยชื่ออนุทินที่กระเด็นไปตบยุง ร้องจะอภิปรายไม่ไว้วางใจตั้งแต่ยังไม่ออกโผรัฐมนตรีกันเลย แผนอย่างนี้ต้องระดับเซียนถึงอ่านออกตำราพิชัยสงครามต้องพลิกไปที่บทสุดท้าย เมื่อผลประโยชน์ขัดกันก็ต้องบรรลัย นักการเมืองเขมรกับนักการเมืองไทยพับพาสิ เหมือนคลอดเป็นฝาแฝดคลานตามกันมา มนเขมรของดูจะแรงเรื่องความปลิ้นปล้อน นักการเมืองไทยไม่ได้กินเขมรหรอก ผลประโยชน์ระดับแสนล้านของคาสิโนกับดีลเดิมพันถล่มทักษิณเที่ยวที่แล้วความแค้นยังไม่จางหาย ยิ่งแก่ยิ่งจำแม่น ครูใหญ่หรือจะสู้นายใหญ่ ฮุนเซนเข้าข้างใคร โธ ดูเอาแล้วกันว่าใครพูดเขมรคล่องกว่า
อืม
โอ้นี่ค่ะ ดิลเดิมพันถล่มทักษิณครูใหญ่หรือจะสู้นายใหญ่ คือพูดตรงๆก็โยงอะค่ะ
อืม
โยงเรื่อง Entertainment Complex ไปที่ เอ่ยชื่อได้เนาะเพราะคุณชูวิทย์พูด คุณเนวินคุณอนุทิน
ค่ะ
ดีลเดิมพันถล่มทักษิณ
อืม
คือ เมื่อเช้าพี่